ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชายหาดบางแสน
ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานตลกหนังมันออกมาหมดตลกหนังมันออกมา
ตอนนี้นะคะเรามาทำตามกระแสที่เขาบอกว่าน้ำทะเลบางแสนช่วงนี้ใสมากเรามาดูกันซิว่าน้ำมันใสอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะไปะ เด็กๆก็มาเล่นน้ำนะคะดูผู้คนเยอะแยะมากมายเลยจ้า ไปดูน้ำกันมันใสไหม ตอนนี้น้ำลงนะคะชายหาดน่าเล่นมากๆเลย นี่ มันก็ใสจริงๆนะคะ โอเคสรุปว่าใสจริงๆเลย นี่ดูคนมาเล่นน้ำกันวันนี้เป็นวันนักขัตฤกษ์นะคะดูคนละแวกนู้นสิ เยอะแยะจัง นี่ตอนนี้เป็นเวลา 10:15 น.คนเริ่มมากันแล้วนะคะและในส่วนของลานที่นั่งอยู่บริเวณร่มที่เขามีให้บริการตรงนี้ก็คนก็เต็มไปเลยนะคะดูสิ โหย นี่มีคนเล่น น้ำใสจริงค่ะ นี่ ก็มีเรือบานาน่าโบ๊ทให้บริการเหมือนกับที่พัทยาเลยนะคะ นี่ มาแล้ว เนี่ยค่ะก็จะมีทั้งเรือบานาน่าโบ๊ท แล้วก็มีเรือโซฟาแบบนี้ด้วยนะคะป้าเดี๋ยวเราลองไป ถามค่าบริการพี่เขากันเนาะว่าราคาเท่าไหร่ไปลองสอบถามเขาดูเนาะ พี่คะ พี่คะ สอบถามค่าเล่นหน่อยอะค่ะถ้าเป็นโซฟาอย่างนี้คิดยังไงอะคะ
คนละ150ครับ
คนละ150นั่งได้กี่คนอะ
5 คนได้ครับ
5 คน
แต่อย่างน้อย อย่างต่ำน้อยออก3 คนออกก็
อย่างน้อยต้อง3คนคนละ150แล้วถ้าเป็นบานาน่าโบ๊ทอะคะ
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันอันนี้นั่งได้กี่นาทีอะคะ
แล้วเดี๋ยวก็เดิมเดี๋ยววนให้2 รอบ
วน2 รอบอ๋อ
ปกติมันวิ่งรอบเดียวเราวิ่งให้2 รอบ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้สนุกครับ
ค่ะ
พอเลี้ยวโค้งเนี่ยเหมือนดิฟ
อันนี้มันไม่คว่ำก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่คว่ำครับไม่คว่ำ
อ๋อแต่ถ้าอันนั้นคว่ำแน่นอนโอเคค่ะ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะคนละ150 บาทอย่างน้อยตั้ง3คนนะคะถึงจะขึ้นได้ ก็สรุปว่าน้ำทะเลที่นี่ก็ค่อนข้างใสอย่างที่เขาพูดกันจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิวกันว่าข้างบนที่เขาทำใหม่เป็นจุดชมวิวของบางแสนนะคะจะสวยเหมือนกับที่เราเห็นในภาพกันหรือเปล่าไปค่ะวันนี้อากาศดีมากๆเลยน่าจะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากไปดูกันค่ะปะ นี่เสียงขัดข้องนะคะ ภาพกับเสียงอาจจะมาไม่พร้อมกันก็ขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเทปมีปัญหานิดหน่อยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดชมวิวแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับเรานะคะ เราว่าจุดชมวิวตรงนี้เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันซิว่าพื้นที่ที่เราจะไปเนี่ยมันจะดู สวยเฉียบขนาดไหนไปเลยค่ะ และตึกที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะ ก็คือร้านกาแฟซึ่งคนนิยมมาถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆนะคะ ที่เราเห็นตาม Instagram หรือ Facebook นะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหากาแฟทานกัน และเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันเนาะ และส่วนของด้านล่างนะคะ ก็ยังสามารถเดินเที่ยวชมชายหาดดูน้ำทะเลใสๆได้เลยนะคะ ก็จะมีทางลงบันไดลงไปให้เพื่อนๆได้เดินชมกันนะคะ โอเคค่ะ เรามุ่งหน้าเข้าสู่ร้านกาแฟกันเลยดีกว่า และเป็นที่น่าเสียดายจริงๆเลยนะทุกคน เราลืมเอาแมสมาเพื่อปิดจมูกนะคะ เราก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชมวิวโดยรอบกันดีกว่าค่ะ
ล่าสัตว์ ล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานตลกหนังมันออกมาหมดตลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมา
โอ้ อากาศดีจริงๆเลย
แจกคานข้าแจกคานตลก
เดี๋ยวเราไปดูตลาดสดอ่างศิลากันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารทะเลสดๆนะคะ เพื่อนๆก็ต้องแวะมาที่นี่เลยตลาดอ่างศิลานะคะ ไปค่ะ ไปดูกันมีอะไรสดๆน่าทานกันบ้างไปค่ะ ยาวไปนู่น นะ นี่นะคะ มีทั้งปลาหมึก มีทั้งปู นี่ กุ้งกั้งหมึก ปูเนื้อ ตามมาสักถาดไหม ไปทำกินสักถาดไหม นี่นะคะเพื่อนๆของสด ปูดอง คนที่นี่ก็เยอะ เยอะแยะไม่เคยขาดเลยจริงๆ มี กุ้งหอยปูปลาครบ นี่นะคะอุ้ยมีล็อบสเตอร์ด้วย นี่นะคะคือล็อบสเตอร์ โลละ850 บาทนี่จะเป็น ปูไข่ปูแกะ หอยดอง ปลากระพงก็มี นี่ ราคาก็จะไม่หนีกันสักเท่าไหร่นะคะก็จะประมาณกลางๆเนาะ ของสดของแห้งมีครบหมดเลยค่ะดูกุ้งตัวเบลเลอร์เลย260นี่ปูอัดวาซาบิก็มี แมงกะพรุนหอยหวาน บางร้านเขาก็มีน้ำจิ้มเพื่อให้ชิมก่อนนะคะนี่ค่ะกุ้งตัวเป็นๆเลยดิ้นดุบดับดุบดับ โอ้โห นี่นะคะ ถ้าต้องการนำอาหารทะเลไปปิ้งย่างแนะนำเลยนะคะที่นี่ สด ดูดิปลานี่คือเขาเอาออกหมดแล้วเนาะทำความสะอาดเรียบร้อยสำหรับไปย่างได้เลยพร้อมเลยอ่ะ
บอกแล้วว่าอย่าเดินอย่างนี้ แล้วมันก็ไม่มา
โอ้หอยจ้อ
ก็มากินกันได้เลยนะคะ
มันเยอะจริงๆค่ะ โอ้ยหอยจ้อลูกเบิ่มเลย นี่หอยจ้อปู นี่ค่ะข้าวผัดก็มีนะ ข้าวผัดปู นี่นะคะ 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 ถ้าต้องการนำอาหารทะเลไปปิ้งย่างแนะนำเลยนะคะที่นี่ สด ดูดิ นี่นะคะ มันเยอะจริงๆค่ะ นี่นะคะ ปู เอา5ไม้ค่ะ ราดเลยค่ะ ตรงที่เขาทำตรงนู้นที่ใกล้จะเสร็จแล้วอะค่ะพี่ ต่อไปต้องไปตรงนู้นหรือว่าตรงนี้เหมือนเดิม สองที่ มีสองที่นะครับ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการพามาเที่ยวบางแสนครั้งนี้นะคะ ได้ไปดูถึงน้ำทะเลที่เขาว่ากันใสมาก แล้วก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าใสจริง ๆ แล้วก็เราก็พาไปชมจุดชมวิวของบางแสนที่เปิดใหม่นะคะ ก็สวยสำหรับเหมาะสำหรับการถ่ายภาพได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะที่ตลาดอ่างศิลาของสดตรงนี้นะคะ ซึ่งอาหารสดแล้วก็ราคาก็เป็นไปตามมาตรฐานที่เขาตั้งไว้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆของเรานี้ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ กิ้ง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 กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย